กลุ่มประชาชนคนไทยนะครับ กรณียื่นหนังสือถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ให้เสียสละลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ภายในวันที่ 24 มิถุนายน 2564 โดย นายนิติธรล้ำเหลือที่ปรึกษากลุ่มประชาชนคนไทยตัวย่อปท.นะครับ ลงวันที่ 8 มิถุนายน 2564 เวลา 14 นาฬิกา ณ ทำเนียบรัฐบาลเชิง สะพานชมัยมรุเชษฐ์ เมื่อวันที่ 18 พฤษภาคมที่ผ่านมากลุ่มประชาชนคนไทย ส่งตัวแทนเข้ายื่นหนังสือถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ขอให้เสียสละลาออก จากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี แต่ยังไม่ได้รับการตอบสนอง ในวันนี้ ทางกลุ่มจึงมายื่นหนังสือทวงคำตอบและกำหนดกรอบระยะเวลา ให้พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาเสียสละทางการเมืองลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ภายในวันที่ 24 มิถุนายน 2564 ข้อเสนอของกลุ่มประชาชนคนไทยที่ขอให้พลเอกประยุทธ์เสียสละลาออกภายในวันที่ 24 มิถุนายน 2564 เพราะทางกลุ่ม ไม่ได้มองว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เป็นแม่ทัพที่อยู่กลางศึก จึงไม่จำเป็นต้องรอให้สถานการณ์โควิดจบก่อน สำหรับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เราเห็นว่าเขามาสุดทางแล้ว ยกตัวอย่างหากจะพูดถึงการอยู่ในแม่น้ำผมคิดว่าวันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา อยู่ได้เพราะห่วงยาง แต่ห่วงยางซึ่งเป็นผู้สนับสนุนนับวันก็จะเสื่อมถอยจมดิ่ง ตัวแกเองก็จะจมน้ำสิ่งที่กลุ่มประชาชนคนไทยออกมาเคลื่อนไหวให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเสียสละลาออก ก็เพื่อดึงพลเอกประยุทธ์ขึ้นมาจากแม่น้ำไม่ให้แกจม ส่วนสถานการณ์โควิด -19 ในขณะนี้ สามารถปล่อยให้แพทย์ทำงานอย่างเต็มที่ โดยไม่ต้องมีฝ่ายการเมืองเข้าไปสร้างความวุ่นวาย ฝ่ายการเมืองควรทำหน้าที่เพียงการสนับสนุนเช่นการสนับสนุนงบประมาณการอำนวยความสะดวก และขจัดข้อจำกัดต่างๆในแง่กฎหมายให้หมดสิ้นไป ฝ่ายการเมืองไม่ควรต้องไปยุ่งเพราะมันพิสูจน์ได้ชัดเจนแล้วว่าเมื่อฝ่ายการเมืองเข้าไปยุ่ง มันทำให้ออกมามั่ว ผมจึงคิดว่าไม่จำเป็นต้องรอให้สถานการณ์โควิดจบก่อน เหตุการณ์บ้านเมืองขณะนี้มันรอไม่ได้และผมพร้อมรับผิดชอบทางกฎหมาย จากคนมากหรือคนน้อยก็แล้วแต่รัฐบาลชุดนี้มันย่ำแย่เกินกว่าจะรับไหว วันนี้จะมีผมคนเดียว ผมก็ยืนยันว่าให้พลเอกประยุทธ์เสียสละลาออก ในช่วงที่ผ่านมาสถานการณ์แพร่ระบาดโควิด รุนแรงขึ้นทั่วประเทศแสดงให้เห็นถึงการขาดความสามารถของนายกรัฐมนตรี ซึ่งเป็นกลไกหลักที่ทำให้การแก้ไขปัญหาไร้ประสิทธิภาพทั้งที่มีอำนาจอยู่เต็มมือ วันนี้ที่ผมต้องมา แถลงข่าว บริเวณด้านหน้าทำเนียบ รัฐบาล เนื่องจาก ผมเห็นว่า นับจากวันนี้ไป หรือที่ผ่านมานั้นเนี่ย เราไม่เคยมีทำเนียบรัฐบาลที่ทำหน้าที่ตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญ ข้างหลังผมวันนี้ กลายเป็นสภาพ บ้าน สุวรรณโอชะไปเรียบร้อยแล้ว ทำไมถึงกลายเป็นบ้านสุวรรณโอชะ วันนี้ไปดูพี่น้องประชาชนทุกคน ไม่มีรายได้ตกงานไม่มีเงินเดือน รัฐมนตรีทุกคนยังรับเงินเดือนเต็มไม่เคยเจอปัญหาตกงาน มีแต่อยู่กันอย่างอิ่มหนำ อยู่อย่างอ้วนพีสมบูรณ์ เทียบกับประชาชนแล้ว แค่ความเหลื่อมล้ำระหว่างรัฐบาลกับประชาชน ก็ห่างกันเยอะมาก ไม่ต้องพูดถึงนายทุนกับประชาชน และวันนี้สภาพมันกำลังกลายเป็นว่า รัฐกับนายทุน ร่วมกันผูกขาดทุกสิ่งทุกอย่างของประเทศนี้แล้วกันประชาชนออกไป ฉะนั้นถ้าประชาชนทุกคนไม่ก้าวออกมาไม่ลุกขึ้นมาร่วมกันสร้างชาติ เราก็จะอยู่ในสภาวะแบบนี้ณวันนี้เราไม่ได้ ผมคิดว่า10 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่เคยอยู่ในระบอบประชาธิปไตยเลย เราอยู่ในระบอบของ ทักษิณ พอเราแก้ปัญหาระบอบทักษิณไปได้เราก็คิดว่าน่าจะเจอของที่ดีสิ่งที่ดีกว่า แต่วันนี้เรามาเจอระบอบ ของพวกบ้านสุวรรณโอชะ มันยังไม่เคยมีประชาธิปไตยเลย นะครับ ฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยถ้าท่านนายกจะแสดงให้เห็นว่า มีความเด็ดขาดเลือกเอาบ้านเมืองเป็นที่ตั้ง พรุ่งนี้ท่านปลดเลย นะครับไปคุยกับร้อยเอกธรรมนัสให้ลาออก นายนิพนธ์บุญญามณีให้ลาออกไป นายอนุทินให้ลาออกไป นายวิรัต ต้องไม่มาเป็นประธาน วิปรัฐบาล เพราะที่ผ่านมาเนี่ยคุณใช้ไปแล้วกว่า20 ล้านล้านบาท ฉะนั้นที่ผมต้องออกมาเนี่ยเพราะผมไม่ประสงค์ที่จะให้รัฐบาลนี้ได้ใช้เงินงบประมาณอีกต่อไป ในขณะเดียวกัน ระบบตรวจสอบในขณะนี้เป็นอัมพาตทั้งหมด เพราะในบรรดาหน่วยงานตรวจสอบเกือบทั้งหมดนั้นเนี่ย แต่งตั้งโดยกลุ่มคอมารยาท ถ้ายึดถือระบอบการปกครองประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข บุคคลพวกนี้ไม่จำเป็นต้องให้ประชาชนไปไล่ ต้องลาออกเอง แล้วให้มีการคัดสรรกันใหม่ นะครับ ในยามที่บ้านเมืองวิกฤต ผมฝากเรียนไปถึงคุณประยุทธ์จันทร์โอชา ว่ากฎหมาย แม้จะแก้ปัญหาได้ก็เป็นเพียงบางส่วนเท่านั้น สิ่งที่จะแก้ปัญหาได้ ก็คือการฟื้นฟูศีลธรรม การสร้างคุณธรรมการสร้างจริยธรรมให้เข้มแข็ง นะครับ นี่จึงเป็นเหตุผลที่ผมจะมายื่นหนังสือฉบับนี้ ให้กับนายกรัฐมนตรี นะครับ
แล้ว24 มิถุนาถ้าเกิดนายกไม่ลาออกทำไงครับ ท่านทนาย
คุณจะทำไง
ก็แล้วแต่ท่านทนายครับ
คุณให้ผมเป็นผู้นำอีกแล้ว
ถ้าเกิดเขาไม่ลาออกทำไงครับ
ลงวันที่8นะครับขอให้เสียสละลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีภายในวันที่24
24 มิถุนา
มิถุนายน
เกิดถ้าเขาไม่ลาออกทำไงครับ
2568 นะครับ
ถ้าเขาไม่ลาออกจะทำไงครับท่านทนาย
ช่วยกันดิ
ให้ช่วยแบบไหนล่ะครับ ผมช่วยจนไม่มีเป็นผู้สมัครสสไม่มีเสื้อผ้าใส่แล้วตอนนี้
ก็ลองขอนายกดู
ผมขนาดมีรองผมเป็นผู้สมัครสสยังใส่รองเท้าแตะใส่เสื้อนี่พวกผมไม่มีเสื้อผ้าใส่
คือตอนนี้มันมีแต่ประชาชนช่วยประชาชน
ขนาดเป็นผู้สมัครสสแท้ๆ
ใช่ไหม ฉะนั้นคุณลองไปขอสสดูขอรัฐมนตรีเผื่อจะมีใครช่วยคุณ
ขอมันก็ไม่ให้ผมนะ
ลองขอดูก่อน
มันบอกว่า ผมเป็นผู้สมัครสสแท้ๆ
ทนายคะเห็นว่าหลังจากนี้จะมีการรณรงค์กับประชาชนด้วยเราหวังจะให้เกิดการเคลื่อนไหวหรือว่าการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองยังไงบ้างอะคะ
ได้
พรุ่งนี้
เอางี้ดิ
วันที่อะไรวันที่ 9 บ่ายโมงครึ่ง
พรุ่งนี้วันที่9
ผมจะไปยื่นหนังสือถึง วุฒิสภา
ที่ไหนครับ
ที่รัฐสภาบ่ายโมงครึ่ง วันที่10ผมจะไปยื่นหนังสือถึง ประธานศาลฎีกา เวลา 14 นาฬิกาที่ ตรงบริเวณท้องสนามหลวงนะครับที่ศาลฎีกาตรงนั้น คือผมคิดว่าวันนี้3อำนาจเนี่ยมีปัญหาหมด นะครับ ถามว่าวันนี้เรามี สภานิติบัญญัติจริงหรือเปล่า กฎหมายกำหนดไว้3อำนาจแต่เรามีจริงหรือเปล่า เพราะ วุฒิสภา แต่งตั้งโดยคสช.แต่งตั้งไว้ก่อนที่จะมีรัฐธรรมนูญ ก่อนที่จะมีการเลือกตั้ง แล้วมันจะกลายเป็นระบบถ่วงดุลตรวจสอบไหม มันเป็นไปได้ไหม
ทนายครับเมื่อช่วงเช้าคุณจตุพรพูดถึงเรื่องแม่น้ำร้อยสายที่จะไหลเข้าทำเนียบอะครับ เราจะเป็นหนึ่งในร้อยได้ไหมครับ
ไม่รู้ผมก็มีกิจกรรมของผมอ่ะ ผมไม่รู้เขากำหนดกิจกรรมยังไง
ข้อเรียกร้องตลอดที่ผ่านมามันคล้ายกันหมดเลยอะค่ะ เราจะมีการรวมกลุ่มกันได้ไหมคะในอนาคต
ก็แสดงว่าปัญหามันเกิดขึ้นจริงเนี่ยถ้าประชาชนทุกกลุ่มมองเห็นปัญหาเดียวกันเนี่ย ก็ไม่แปลกที่ข้อเรียกร้อง จะเป็นเรื่องคล้ายๆกัน เพราะว่าเป็นสิ่งที่ประชาชนพบเห็นได้โดยไม่ต้องสืบค้นน่ะมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า นะครับผมกับคุณจตุพรยังไม่ได้คุยกัน นะครับแล้วผมก็คิดว่า เป็นอิสระ นะครับใครจะดำเนินการตรงไหนอย่างไรก็ดำเนินการไป นะครับ
แต่เหมือนว่าความเห็นจะคล้ายๆเป็นการเห็นพ้องกันก็คือ มองในมุมของเรื่องระบบทุนผูกขาด
คือผมว่าคนไทยทุกคนถ้าไม่ใช่เฉพาะนายจตุพรนะ ผู้ประกอบการ SME หรือใครชาวบ้านต่างๆเนี่ย ในชุมชนเนี่ย นะไม่ต้องไปใหญ่อะ เอาแค่ร้านค้าในชุมชนกับเซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ย ประชาชนก็ทั่วไปก็รู้แล้วว่าใครผูกขาด ถูกไหมฮะฉะนั้นนี่เป็นเรื่องทั่วไปที่เกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับฉะนั้นไม่แปลกใจอะไร ผมจะกำหนดกิจกรรมอย่างนี้นะครับ พรุ่งนี้ผมไปรัฐสภา
3:30
บ่ายโมงครึ่ง วันที่ 10นะครับ ผมจะไปที่ศาลฎีกาเพื่อยื่นหนังสือต่อประธานศาลฎีกาเวลา 14 นาฬิกา วันที่ 11 ผมจะเดินไปพบกับพี่น้องประชาชนตามชุมชนต่างๆ เพื่อชี้ให้เห็นถึงปัญหา นะครับ แล้ว 24 มิถุนา ผมก็จะมาตรงนี้ ส่วนใครจะมาไม่มา ก็แล้วแต่ ถ้ามาก็ ถือข้อปฏิบัติตามที่สาธารณสุขเขาวางไว้ นะครับคือเว้นระยะห่าง ใส่หน้ากากอนามัยดูแลตนเอง นะครับ
วันที่24มานี่เวลาเท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวผมแจ้งอีกทีหนึ่ง
คล้ายกับว่าเหมือนให้สัญญาณว่าเราพร้อมจะลงถนนใช่ไหมครับ
ผมยังไม่ได้กำหนดว่าจะลงถนนหรือไม่ลงถนนแต่ว่า 24 มิถุนายนเนี่ยผมมานี่ และผมก็จะเข้าไปในนี้
<laughs> เวลายังไม่ทราบ
นะครับ
เวลายังไม่ทราบ
ผมจะเข้าไปเนี่ยเพื่อจะพบกับนายกรัฐมนตรีโดยตรง นะครับก็ขอให้ท่านเสียสละ นะครับ ถ้าไม่เสียสละ ก็ค่อยว่ากันว่ากิจกรรมจะเป็นยังไง นะครับ
วันเปลี่ยนแปลงการปกครอง
ดังนั้นถ้า 24 มิถุนาเนี่ยอากาศร้อน อย่างนี้ประชาชนอยู่ไม่ไหวก็ ต้องขอที่ร่ม